สวัสดีครับสาระพันคลิป วันนี้ พากันทำเตาชีวมวลนะครับ หลากหลายรูปแบบนะครับ ด้วยวัสดุเท่าที่มีนะครับ ทำแบบ พื้นที่ก็ไม่มีแบบสมมุติว่า เปรียบเสมือนตัวท่านนะครับ แต่เครื่องมือทันสมัยหน่อยนะครับ ที่นี่เรามีเครื่องมือ ทันสมัยพอสมควรใช้ แบตเตอรี่นะครับ เตาที่เห็นในโลกโซเชียลนะครับ เตาจรวด พยายามหลายๆรูปแบบนะครับ ย้ายขึ้นย้ายลง ปรากฏว่า ไม่ work นะครับ เตาชีวมวลแบบนี้ไฟดับ ฟืนดับกลางคันนะครับ อของท่านอื่นอาจจะใช้ได้นะครับ ก็ไม่รู้นะครับก็ พยายามหาสาเหตุ ก็ไม่ผ่านหรือว่าไม่ผ่านอันนี้ทำแบบ น้องมือใหม่หัดเชื่อมนะครับ ทำแบบเตาธรรมดานะครับดีไซน์แบบเตาที่เราเคยเห็นอยู่ทั่วไปใช้ถ่านนะครับ อันนี้ลองแล้วลองอีก เตาจรวด อันนี้ เป็นอีกแบบหนึ่งเตาชีวมวลที่เจาะรูนะครับ ผลปรากฏว่า ใช้ได้นะครับไม่ไฟไม่ดับ กลางคันนะครับ ตัวนี้คือ กันหม้อดำมีกันหม้อดำด้วยนะครับ ไปดูไอเตาแบบนี้มัน work มีรูให้แก๊ส เผาไหม้ออกมานะครับให้ความร้อน ทดลองต้มน้ำดูแล้วนะครับ ไปดูต้นแบบที่ทำมันเป็นยังไงนะครับ ไอ้ที่ไม่ work ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าเชื่อมยังไงต่อยังไงก็เห็นอยู่ใน ยูทูบ เยอะแยะนะครับไอ้ที่มันทำงานก็ วัสดุที่หาได้ก็คือ ถัง น้ำยาแอร์นะครับ ไปขอเข้ามาไปซื้อเข้ามานะครับ แล้วก็อันนี้ทำหูหม้อ อันนี้ไส้ใน เป็นสแตนเลสจาก สแตนเลสจากกาต้มน้ำร้อนไฟฟ้านะครับ ก็แกะเอาแต่ไส้ในมานะครับ เมื่อเจาะด้วยสว่านหาสว่านไม่ได้ก็ใช้ไฟฟ้าลวดเชื่อมเจาะเลยนะครับ ก็อาจจะรูไม่สวย แต่ทำงานนะครับ เจาะรูข้างบนนี่ ออกแบบเอียงแบบนี้สี่จุดนะครับ ควัน gasifier ก็จะออกรูนี้นะครับ แล้วไปโดนเผาไหม้ข้างนอกด้านในอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านล่างก็เผารูใหญ่หน่อยนะครับ เพื่อให้ขี้เถ้าหล่นลงไป การเผาไหม้ของฟืน เป็นขี้เถ้าหมดจดเป็น ไม่เหลือเศษฟืนนะครับ ถังตัวถังนี้นะครับ ก็จะเจาะแบบนี้ เจาะให้มัน ตัวนี้สวมเข้าไปได้เฉยๆแล้วก็จะเป็นบ่านะครับ รูนิดหน่อยมันไม่ออกนะครับ ไม่เป็นไร ด้านนี้เปิดให้อากาศเข้านะครับ ก็ใช้ใบตัดตัดนะครับ มีที่จับ จากวาล์วตัววาล์วของถังน้ำยาแอร์นะครับ เอามาทำเป็นที่จับ เปิดมากเปิดน้อยก็มีผลกับเปลวไฟนะครับ ไม่ได้เจาะอะไรนะครับข้างล่าง ถ้าจะเจาะขี้เถ้าออกก็ อาจจะมีปัญหา ลักษณะนี้ออกแบบมาให้ทำความสะอาดก็คือเทได้เลยนะครับ เทออกเลย ตัวนี้เมื่อมันเย็นตัวก็ถอดออกมาทำความสะอาดเทขี้เถ้าออกเลยนะครับ อ่าก็ สามารถที่จะเติมฟืนชิ้นเล็กได้ กรณีที่อยากเพิ่มฟืนนะครับ ก็คือ อ่าตัวนี้จะ ห่างจากพื้นหน่อย เวลาวางหม้อนะครับ มีพื้นที่ให้แหย่ฟืนชิ้นเล็กอ่าถ้าประมาณปากกานี้ลงไปได้นะครับ เจาะรูให้แก๊สออกด้านข้าง สี่จุด รูใหญ่กว่าหน่อยหนึ่งนะครับ มันไม่สวยพอใช้ลวดเชื่อมนะครับลวดเชื่อมเจาะเผาเจาะ อันนี้เป็นเลสสแตนเลสเกรดแข็งนะครับ หาดอกสว่านไม่เจอ เอาตามที่มีนะครับ แต่มันก็ทดลองดูแล้วก็ทำงานนะครับ ให้ความร้อน นึ่งข้าวสุกนะครับ เมื่อวานลองนึ่งข้าวเหนียวนะครับสุก ทำแบบนี้ ดีกว่านะครับสรุป จาก ไปซื้อถัง น้ำยาแอร์ก็เจาะรูก่อนนะครับแล้วค่อยตัดนะครับไม่มีแก๊สติดไฟนะครับไม่ระเบิดนะครับไม่เป็นไร ก็ใช้หินเจียแต่งรู พอสมควรยากพอสมควรนะครับ หรือไอ้เหล็กตัวนี้เป็นเหล็กเกรดสำหรับถังแก๊สนะครับมันจะไม่มีสะเก็ดเวลาระเบิดนะครับ ถังแก๊สทั่วไปนะครับจะเป็นเหล็กพิเศษนะครับตัวนี้ ไม่มีอันตรายนะครับก็ใช้ถังของ แก๊ส แอล พี จี ก็อันตรายนะครับ ก็จะต้องใส่น้ำใส่อะไรเจาะรูก่อนนะครับแล้วก็ใส่น้ำใส่อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนั้นจะหนากว่า นะครับ ถังของแก๊ส แอล พี จี ถังปิกนิกนะครับขนาดก็จะประมาณนี้ นะครับก็ทำได้ร้านของเก่าแต่ให้ระวังนะครับปัญหาใน ตอนตัดตอนเจีย ต้องมั่นใจนะครับ ถอดหัวถังออกแล้วแช่น้ำก่อนนะครับเป็นวันนะครับสำหรับถังแก๊ส แอล พี จี แล้วค่อยมาตัด นะครับอย่าใช้ตู้เชื่อมตัดนะครับใช้หินเจีย ใบตัดนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับ วันว่าง ก็ ดูความเคลื่อนไหวว่าทำอะไรนะครับก็ เผอิญไปอยู่ท้องไร่ท้องนานะครับ ฟืนเยอะ การเผาถ่านก็เป็นอีกขั้นตอนที่ ยุ่งยากขึ้นมาก็ใช้ฟืนเศษไม้นะครับ ในการหุงหาอาหารต้มกาแฟนะครับ พอเป็นแนวทางนะครับถ้าดีก็ทำตามได้นะครับไม่สงวนลิขสิทธิ์ ถ้ามีวัตถุดิบเยอะๆก็มีความคิดแนวคิดทำ จำหน่ายได้นะครับ หาวัตถุเท่าที่มี บานพับนี่ตัดครึ่งนะครับ บานพับตัวเล็กนะครับ จะใช้น็อตก็ได้ตัวผู้ตัวเมียนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ ตอนนี้จุดไฟให้ดูนะครับ จุดไฟตอนแรกก็จะใส่ฟืนท่อนใหญ่ลงล่างนะครับท่อนเล็กอยู่ข้างบน จุดจากข้างบนลงล่างนะครับตอนแรกก็จะมีควัน ก่อนนะครับเล็กน้อย จนกว่าฟืนจะยุบตัวลงไปนะครับก็จะมีแก๊สออกตามรูด้านข้างนะครับ นี่นะครับสังเกตเปลวแก๊สนะไฟก็จะติดเปลวที่พุ่งออกมาจากด้านข้างที่เจาะรูนะครับ ได้อุณหภูมิที่สูง เพราะว่าการเติมออกซิเจนทิศทางการไหลของอากาศจากความร้อนวิ่งขึ้นบนนะครับจากประตูปิด ตัวนี้นะครับ เปิดปิด จะสังเกตได้มีเปลวพุ่งออกมานะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ